ตาทุกคนวันนี้เรามาเลาะตลาดนะคะ ตลาดพรเพชรอำมุกดาหารนะคะ พี่น้องจ๋าลุ้นกันว่าคุณยายสิได้หยังพี่น้อง เห็ดปลวกค่ะ ไปเรื่อยๆคุณยายไปหาหยังสิคุณยายจะไปหา ปลาค่ะเนาะ สิไปเบิงปลาตองนะคะ พี่น้องที่เพิ่น ขูดเนื้อมันออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเฮ็ดหลายหลายพี่น้องเบิ่ง ดอกอ่อนๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า เห็ดดิน หลายบักคักเลยจ้ามีแต่ดอกงามๆค่ะ อันนี้เป็นดอกบานค่ะแซ่บคือเก่าพี่น้อง
เฮ็ดจังเฮ็ดดิน แม่นจ้าเฮ็ด
วันนี้อยู่ที่ตลาดเมืองมุกนะคะ พี่น้องจ๋า อ๋อเฮ็ดสมางามเถอะพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ มองนี่สิมีแต่เห็ดไข่เด้อพี่น้องมีแต่ดอกงามๆพี่น้องจ๋า อื้อเห็ดเบิ่งพี่น้อง หลายบักคักเลยพี่น้องจ๋าเบิ่ง ดอกตุ่มๆเบิด มีแต่ดอกงามๆพอดีปิ้งเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่หลายคักพี่น้องจ๋า เป็นตาเอาไปปิ้งป่นเนาะ ด้านนี้จะมี ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนก็เอาไปทอดจะแซ่บคือกันผู้ใดมากิน อันนี้จะเป็นจีรอเด้อ หลายบักคักเลยพี่น้อง อาหารธรรมชาติจ้า นี่ เจอแล้วค่ะ เนื้อปลาที่เราตามหา จะเป็นเนื้อปลาตองกายนะคะ พี่น้องจะแยกเนื้อออกเรียบร้อย ด้านนี้จะเป็นหนังนะคะ พี่น้องคะเนาะ เพิ่นขูดเอาแต่เนื้อเนาะค่ะ เอาจังซี่เนาะค่ะ คุณยายก็จัดไปสองก้อน ได้มาแล้ว เมื่อลาบตอนแลงพี่น้องจ้า นี่ ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้อง ได้มาแล้วปลา เลาะต่อว่าเราจะเอาอะไรอีกค่ะพี่น้อง หอมคุณพี่ได้หรือยังหอม คุณตาย่างไปก่อนแล้วพี่น้องจ๋า เราจะ ซื้อหอมกันจ้า ลาบปลาต้องใส่หอมค่ะ กำละจักบาทไหมคะ สิบบาทเนาะ จ้ะ จ้า บรรยากาศอยู่ตลาดก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้อง ตลาดพรเพชรมุกดาหารค่ะ บรรยากาศคึกคืนมากค่ะ แนวอยู่แนวกินหลายหลายพี่น้อง แนวอยู่แนวกินธรรมชาติก็มี มีครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ตลาดนี้นะคะ มีผลไม้รากไม้ได้ครบเบิดทุกแนวค่ะ อาหารบ้านๆก็มีหลายจ้า ยังเดินเลาะตลาดต่อเด้อพี่น้องเด้อ ด้านนี้จะมีเห็ดขอนขาวค่ะ เห็ดบดพี่น้อง
ลดให้อยู่นะจ๊ะ
ผักหวานจ้า ชะอมมีผักค่ะ คุณน่ะหลายคักมีแต่แนวอยู่แนวกินบ้านๆเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้วก็เลือกบ่ถูกจักว่าสิเอาหยังไปกินพี่น้องมันหลายคักพี่น้องจ๋า ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องตลาดเยอะมากเลยคึกคืนมากค่ะ สรุปแล้วเราได้แนวกินพอแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิออกจากตลาดเด้อค่ะ บายจ้า เจอกันใหม่ค่ะ